ไปไปเร็วๆไป
ต้องสวัสดีตำรวจด้วย
อ๋อต้องสวัสดีพี่รปภ ต้องสวัสดีพี่รปภด้วย น้องวินมารยาทดีนะ ไปเลย ไป ไปเลย น้องวินสวัสดี โอ้ยอากงไม่กล้าดันหรอกเดี๋ยว ห้ามปล่อยมือนะอากงไม่ได้จับนะ จับดีๆนะห้ามปล่อยมือนะ น้องวินเล่นผาดโผนมากเลย กลัวไม่จับกงไม่จับนะกลัวหลุด อ้าว อ้าว present หน่อยน้องวินจะทำยังไง อ่าติ้งติ้งโอ้ fire truck อ่า อากงกลัวลูกเบี่ยงแรงเกินไปแล้วอากงกลัวเดี๋ยวไม่มีคนจับนะ อืม เออ ระวังนะ อ่าสไลด์ลงมา สไลด์เออสไลด์เป็น อะไรรถ ambulance หรือว่า fire truck ใช่ไหม ไปไปช่วยดับเพลิงลูก